เฮียใต้ตีนดิเฮียโคตรกาก เขาไม่อยากจะคุยกับคนใต้อะไรพี่นิกเฮียอะไรกู
เอาพี่นิก โอ้ โห นึกก็จะล็อกให้เรา
ก็ล็อกแล้วลูกกระสุนหมดมึงไม่เห็นเหรอ้
โอ
เห็นปะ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 
กระสุนกูหมดกูผิด
อันอันดีอันดีไหมเลยเออก็คิดว่าเออเรายังล็อกให้อยู่เราก็ยิงแฮกไปให้
ก็ก็ยิงอยู่ไงแต่ยิงไม่โดน มันเดินเข้ามาพรวดพลาดอย่างนั้นนะ
คู่คู่พี่เหลือเยอะมากเลยอะไอ้แคทตรงใต้กลาง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ไม่ให้เล่นไอ้เหี้ยกูไม่ให้เล่น
เหลือสามสิบเองเนี่ย
ที่น่าจะหกสิบ
กูไม่ให้เล่นกูบอกเลย
ขึ้นหาย โอ๊ย
<laughs> ไม่เป็นไร เอ้ยสโมกิ้งตุยไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยอะไรขึ้นมาดิสัตว์เดา
มาแล้วพี่
อ่อนไอ้เหี้ย
บ้านเรา
เอื้อ เอื้อ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ตายกูว่าตายเฮียกูว่าตายก็ตายเฮีย
กูตั้งตัวก่อน ตายเหี้ยอะไรบ้าเปล่า หลอนอะไรหลอนยา โง่เหี้ยไม่มีใครเขาเล่นอย่างนั้นหรอกควาย
หิวหิว